ก้นบาตรนะคะว้าย <laughs> ยังทันได้ถวายเลยเขาก้นบาตรแล้วเนาะค่ะเนาะจ้าเห็นไหมคะ อันนี้ดอกไม้หน้าบ้านคุณหญิงค่ะดอกผีเสื้อนะคะสวยงามอร่ามตาค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังถวายเสบียงบุญเนาะค่ะเนาะที่ญาติโยมเพิ่นใส่บาตรมาเนาะค่ะที่เพิ่นเอามาจังหันเนาะค่ะเนาะ แม่ออกก็หาหกคนคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่หลายก็คือซุมื้อนะคะมื้อนี้ก็อากาศเย็นแหน่จักหน่อย บ่ถึงกับหนาวหลายแต่ว่าก็เย็นพอสมควรเนาะค่ะเนาะพระเพิ่นก็ นั่งห่มผ้าอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่ในศาลาอากาศเย็นเย็นเด้อค่ะถ้านั่งนี่โอ้ยถ้าบ่มีเสื้อแขนยาวนะคะอยู่บ่นั่งบ่ได้นะคะมันเย็นมากๆเลยเนาะค่ะเนาะขนาดหน้าร้อนยังเย็นนะคะในหม้องศาลานี่ค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้อาจสิเว้าเร็วแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันเลื่อนปื๊ดลื่นปื๊ดอีหยังประมาณนี้สิเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณด้วยค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะที่ติดตามรับชมคลิปของคุณหญิงชาแนลมาโดยตลอดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกผู้ติดตามด้วยค่ะเด้อจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจของคุณหญิงชาแนลเลยค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณจ้าเห็นบ่คะ นี่แหละค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังถวายเสบียงบุญเนาะค่ะเนาะจ้าประมาณ1 นาทีเนี่ยค่ะที่คุณหญิงชาแนลถ่ายไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า บ่อยากถ่ายโดนเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดคลิปอยู่ทุกมื้อก็บ่อยากถ่ายโดนเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะเห็นปะคะ นี่คือเสบียงบุญนะคะ หลายมุมอยู่ค่ะ อันนี้ดอกนางกวักนะต้นนางกวักสนอกโอ้ยกวักเงินกวักทองอย่างสิเนาะค่ะเนาะจ้าดอกผีเสื้อค่ะ ดอกเซาเว่ยค่ะ เห็นบ่คะ อันนี้จะเอิ้นดอกหยังนะคะ คุณหญิงชาแนลบลูเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งภาพเอาเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ สวัสดีจ้า